สวัสดีครับ อู๋ spin9 ครับ รีวิววันนี้เนี่ยผมอยู่กับรถคันนี้นะครับ ที่เป็น Premium compact SUV ที่น่าสนใจมาก ๆ อีกคันหนึ่งนะครับ นี่คือ Range Rover Evoque นะครับ ที่ผมบอกว่าน่าสนใจมาก แม้ว่าเราจะได้เห็น Range Rover Evoque หน้านี้โฉมเนี่ยมาตั้งแต่ปี 2019 นะครับ ก็เพราะว่าคันนี้เนี่ยเป็น Evoque SE ที่ใช้ขุมพลัง Plug-in Hybrid นั่นเองนะครับ ขุมพลัง Plug-in Hybrid เนี่ยได้ผลประโยชน์ทางด้านโครงสร้างภาษีรถยนต์ของประเทศไทยนะครับ ส่งผลให้ราคาเริ่มต้นของ Evoque SE ที่เป็นขุมพลัง Plug-in Hybrid เนี่ยเริ่มต้นอยู่ที่ 3,999,000 บาทเท่านั้นนะครับ นี่เป็นราคาที่ย่อมเยาที่สุดนะครับนับตั้งแต่มี Range Rover Evoque เข้ามาทำตลาดอย่างเป็นทางการในประเทศไทยนะครับ ส่งผลให้เราเนี่ยสามารถเข้าถึงได้ง่ายขึ้น รวมถึงมันยังมีออปชันที่แน่นกว่าเดิม แล้วก็ขุมพลังพละกำลังต่างๆของเขาเนี่ยยอดเยี่ยมกว่าเดิมด้วยนะครับ รหัสคือ P300e นะครับ ได้พละกำลังจากเครื่องยนต์เบนซินนะครับ บวกกับมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยได้กำลังแรงสุดถึง 309 แรงม้าครับ คลิปนี้ผมพาชมรอบคันนะครับ ภายนอกภายใน แล้วก็พาไปขับคันจริงของคันนี้ด้วยครับ เอามาเริ่มดูจากด้านหน้านะครับของ Range Rover Evoque SE คันนี้กันนะครับ จริงๆแล้วพอเราพูดถึงชื่อแบรนด์ Land Rover เนี่ยหลายคนมีภาพในหัวนะครับว่าเป็นรถสายลุยครับ ซึ่งก็จริงตามนั้นแหละครับ เราจะเห็นว่าเป็นรถ SUV นะครับที่มีการยกสูงรวมถึงมีฟีเจอร์หลากหลายอย่างนะครับที่อำนวยความสะดวกเราทั้งบน on road แล้วก็ off road นะครับแต่สิ่งที่แฟนๆ Range Rover ชื่นชอบอย่างมากนะครับอย่างแน่นอนเลยนะครับก็คือเรื่องของดีไซน์นั่นเองครับแม้ว่าภายใต้แบรนด์ของเขาเนี่ยจะเป็นรถสายลุยนะครับแต่ว่า element การออกแบบต่างๆเนี่ยโมเดิร์นมากๆ โดยเฉพาะชิ้นส่วนของไฟหน้าตรงนี้นะครับที่ออกแบบเป็นส่วนหนึ่งนะครับของฝากระโปรงหน้าเชื่อมต่อมาถึงกระจังหน้าทั้งแผงตรงนี้นะครับเส้นสายของ LED เนี่ยให้ความรู้สึกล้ำยุคนะครับ futuristic อย่างมากเลยนะครับแล้วก็ตัดขอบนะครับด้วยสีดำเงานะครับส่งผลให้รถคันนี้เนี่ยดูดุดันบึกบึนในขณะที่ดีไซน์ยังโมเดิร์นอยู่ด้วยครับ แต่การดีไซน์ที่โมเดิร์นของเขาเนี่ยไม่ได้ออกแบบมาเพื่อความสวยงามเพียงอย่างเดียวนะครับแต่ฟังก์ชันต่างๆในการใช้งานเนี่ยยังคงครบถ้วนอยู่ด้วยเช่นเดียวกันนะครับช่องดักอากาศต่างๆนะครับที่ช่วยระบายความร้อนให้กับเครื่องยนต์นะครับช่องดักอากาศชิ้นใหญ่ตรงนี้เนี่ยที่เราเห็นเป็นชิ้นสีดำเงาใหญ่ๆตรงนี้เป็นช่องที่อากาศสามารถผ่านได้จริงๆนะครับเพื่อมาตัดแรงหมุนวนบริเวณซุ้มล้อหน้านะครับตามหลักการแอโรไดนามิกด้วยนะครับรวมถึงตรงนี้เป็นเส้นไฟตัดหมอกด้วยนะครับที่ดีไซน์ออกมาเป็นส่วนหนึ่งของกันชนหน้าได้อย่างแนบเนียนมากๆครับ เรามาต่อกันที่ด้านข้างของตัวรถนะครับ เราจะเห็นว่าด้านข้างของ Range Rover Evoque เนี่ยเป็นเอกลักษณ์นะครับ เป็นจุดเด่นของเขามากๆครับ นี่เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ทำให้รถคันนี้เนี่ยมีความลงตัวสวยงามบนท้องถนนนะครับ ผมจะพาดูแต่ละจุดของด้านข้างตรงนี้นะครับ เริ่มจากล้อของเขาก่อนนะครับ แม้ว่าจะเป็นรุ่นเริ่มต้นใน Evoque SE ตัวนี้นะครับ แต่ว่าให้ล้อขนาด 235 50 R20 มานะครับ ล้อขนาดใหญ่ทีเดียวนะครับ แล้วก็ตัวรถเนี่ยยกสูงนะครับ อเนกประสงค์มากๆนะครับ จะลุยหน่อยนะครับ หรือว่าวันไหนน้ำท่วมขังหน่อยนะครับ คันนี้เนี่ยก็ไม่ต้องกังวลแต่อย่างใดครับ อีกส่วนหนึ่งที่ทำให้ด้านข้างตรงนี้เนี่ยมีความลงตัวอย่างมากนะครับ ก็คือครีบตรงนี้นะครับ ครีบสีเงินแล้วก็ตัดขอบทั้งหมดเนี่ยด้วยสีดำเงานะครับ ชิ้นส่วนตรงนี้เป็นชิ้นส่วนที่ทำให้รถคันนี้เนี่ยมีความลงตัวจริง ๆ เลยนะครับ เราดูจากด้านข้างตรงนี้เนี่ยถึงแม้ว่าเส้นนี้ไม่ได้มีประโยชน์อะไรในแง่ของการขับขี่นะครับ แต่ว่าเป็นส่วนสำคัญของดีไซน์นะครับที่ทำให้คันนี้เนี่ยสวยงามอย่างมากเลยครับ อีกส่วนหนึ่งที่เราอาจจะมองข้ามไปนะครับ แต่ว่าเป็นส่วนประกอบสำคัญเช่นเดียวกันที่ทำให้ด้านข้างรถคันนี้เนี่ยเกิดความเรียบร้อยก็คือบริเวณมือจับประตูทั้ง 4 บานเลยนะครับ เราจะเห็นว่าไม่มีส่วนใดส่วนหนึ่งยื่นออกมาเลยนะครับเขาใช้หลักการว่าบริเวณมือจับประตูทั้ง4เนี่ยจะยุบเข้าไปนะครับ เป็นส่วนหนึ่งของพื้นผิวของตัวรถเลยนะครับ และเวลาเราจะเปิดรถนะครับ ทันทีที่เรากดปลดล็อกนะครับที่รีโมทหรือว่าจะมาแตะบริเวณปุ่มนี้นะครับปึ๊บ มือจับประตูเนี่ยก็จะยื่นออกมานะครับให้เราสามารถที่จะดึงเปิดได้ง่าย ๆนะครับ การปลดล็อกรวมถึงล็อกรถคันนี้เนี่ยสามารถทำได้ที่ประตูทั้ง 4 บานเลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นคู่หน้าเพียงอย่างเดียวนะครับ จะมาแตะล็อกที่ประตูหลังตรงนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ เพิ่มความสะดวกอย่างมากในการใช้งานครับ ทีนี้บริเวณด้านท้ายรถตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นฝาถังนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยจะมีทั้ง 2 ฝั่งของตัวรถเลยนะครับ ถ้าเกิดเป็นด้านขวาของตัวรถจะเป็นฝาถังน้ำมันนะครับ ในขณะที่ฝั่งซ้ายของตัวรถตรงนี้เนี่ยจะเป็นฝาสำหรับเสียบชาร์จแบตเตอรี่นั่นเองนะครับ คันนี้เป็นรถ Plug-in Hybrid นะครับ สามารถที่จะวิ่งด้วยกำลังไฟฟ้าเพียวๆนะครับ ได้ไกลสูงสุด 55 กิโลเมตรนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเยอะกว่ารถ Plug-in Hybrid ในตลาดอยู่พอสมควรอยู่แล้วนะครับ ฝาช่องเสียบชาร์จตรงนี้เนี่ยชาร์จด้วยหัวชาร์จแบบ Type 2 นะครับ ซึ่งเป็นกระแสสลับ แต่สิ่งที่เป็นจุดเด่นมากๆนะครับของตัว Evoque Plug-in Hybrid ตัวนี้ก็คือ แม้ว่าจะเป็นรถ Plug-in Hybrid แต่มันสามารถที่จะชาร์จเร็วด้วยกระแสตรง DC ได้ด้วยนะครับ ปกติแล้วการชาร์จกระแสตรงอย่างนี้เนี่ยจะเกิดขึ้นกับรถยนต์ที่ใช้พลังงานไฟฟ้า 100%เท่านั้นนะครับ นี่เป็นรถ Plug-in Hybrid ในตลาดเพียงไม่กี่รุ่นเท่านั้นนะครับที่สามารถจะเสียบชาร์จกระแสตรงได้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดเราเสียบชาร์จกระแสตรงซึ่งรับกำลังไฟสูงสุดได้ถึง 50 กิโลวัตต์เนี่ยมันจะสามารถชาร์จจากแบตเตอรี่หมดเกลี้ยงจนถึง 80%ได้ในระยะเวลาเพียงแค่ 30 นาทีเท่านั้นครับ พลิกมาดูท้ายรถของเขาบ้างนะครับ ท้ายรถตรงนี้เนี่ยก็ยังคงดีไซน์ของความโมเดิร์นอยู่นะครับ โดยที่ยังยึดการใช้สีดำเงานะครับในการตัดชิ้นส่วนของตัวรถนะครับ โดยเฉพาะบริเวณชิ้นไฟท้าย LED ตัวนี้นะครับ พาดจากซ้ายสุดถึงขวาสุดนะครับ เป็นชิ้นเดียวกันเลยนะครับ พร้อมกับสัญลักษณ์ Range Rover ขนาดใหญ่นะครับ สะดุดตามากๆครับ ชื่อรุ่น Evoque นะครับแล้วก็บอกอย่างชัดเจนนะครับ P300e นะครับ E ตัวนี้ก็คือบ่งบอกว่าเป็นขุมพลัง Plug-in Hybrid นั่นเองครับ Element โดยรวมของเขาเนี่ยถ้าเกิดดูครึ่งล่างของตัวรถเนี่ยก็จะดูเป็นรถที่พร้อมไปลุยออฟโรดได้นะครับมีการซ่อนนะครับปลายท่อไอเสียไม่ให้เห็นนะครับเพื่อความเรียบร้อยของตัวรถนะครับในขณะที่ครึ่งด้านบนเนี่ยจะรู้สึกว่ามันสปอร์ตอย่างมากนะครับเราจะเห็นสปอยเลอร์นะครับขนาดใหญ่มากนะครับสปอยเลอร์หลังสปอร์ตชิ้นนี้นะครับที่ยื่นออกมาแล้วก็จะเป็นไฟเบรกตำแหน่งที่3นะครับอยู่บริเวณนี้ด้วยครับ เรามาเปิด space นะครับของฝากระโปรงท้ายกันครับ ก็ทำงานด้วยระบบไฟฟ้านะครับทั้งขึ้นและลงนะครับเราจะเห็นว่ามี space ที่สามารถเก็บของได้มากพอสมควรเลยนะครับหลายคนกังวลนะครับเวลาที่จะใช้รถ Plug-in Hybrid เนี่ยรู้สึกว่าตัวรถเนี่ยต้องเสียพื้นที่ไปกับแบตเตอรี่ใช่ไหมครับแต่ว่าคันนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าพื้นของฝากระโปรงท้ายเนี่ยเรียบเลยนะครับไม่ได้ถูกแบตเตอรี่เนี่ยกินขึ้นมาแต่อย่างใดที่สำคัญก็คือยังมีเหลือพื้นที่มากพอที่จะใส่ยางอะไหล่ขนาด 18 นิ้วได้อีก 1 เส้นตรงนี้ด้วยนะครับซึ่งก็ไม่ได้หาได้ง่ายๆนะครับในปัจจุบันที่จะมีรถที่มี space อเนกประสงค์มากขนาดนี้ครับ และถ้าเกิดใครที่ต้องการขนสัมภาระมากกว่าปกติสักหน่อยนะครับเบาะหลังตรงนี้เนี่ยสามารถที่จะแยกพับแบบ 60-40 ได้ด้วยครับ เรามาต่อกันที่ภายในนะครับของ Evoque SE โฉมปัจจุบันนะครับเป็น Compact SUV นะครับยกสูงขึ้นมาแต่ก็ไม่ได้สูงจนขึ้นลงรถยากแต่อย่างใดนะครับเข้ามาตรงนี้เนี่ยผมว่าจุดเด่นนะครับที่หลายคนจะต้องสะดุดตามากๆก็คือจำนวนหน้าจอของเขานะครับหน้าปัดหลังพวงมาลัยตรงนี้เป็นหน้าจอดิจิตอล 100% แล้วนะครับแล้วยังเห็นอีก 2 หน้าจอด้วยกันนะครับที่เป็นหน้าจอทัชสกรีนก็คือหน้าจอ PV Pro ตรงนี้นะครับที่เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังครับกับอีกหนึ่งหน้าจอนะครับขนาดใหญ่นะครับที่มีเอาไว้ปรับอุณหภูมิต่างๆนะครับรวมถึงปรับโหมดการขับขี่ด้วยครับ ทันทีที่เรากด start รถนะครับสังเกตว่าจะไม่มีเสียงเครื่องยนต์ติดขึ้นมาเลยนะครับเพราะว่าโหมด default ของเขาเนี่ยจะเป็นโหมดไฮบริดนะครับเลือกใช้พลังงานจากแบตเตอรี่ไฟฟ้าก่อนนะครับตอนนี้รถเนี่ยพร้อมที่จะเคลื่อนที่ไปข้างหน้าแล้วนะครับแต่ว่าเครื่องยนต์จะยังไม่ติดนะครับจะติดขึ้นมาเมื่อเราเนี่ยต้องการใช้พละกำลังที่มากพอนะครับเครื่องยนต์ก็จะคำนวณครับว่าถ้าเกิดต้องการเร่งแซงต้องการใช้พละกำลังขนาดนี้เนี่ยก็จะมีการติดเครื่องยนต์เนี่ยขึ้นมาช่วยเหลือในการขับขี่นั่นเองครับโดยรวมแล้วเนี่ยตัวรถจะเป็นการคำนวณให้เราทั้งหมดเลยนะครับว่า speed ที่เรากำลังใช้อยู่เนี่ยควรที่ต้องใช้พลังงานจากเครื่องยนต์สันดาปหรือว่าจากแบตเตอรี่ไฟฟ้านั่นเองครับหน้าจอ PV Pro ตรงนี้เนี่ยก็จะบอกเราแทบจะทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับตัวรถเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบ Navigation นำทางนะครับระบบโทรศัพท์นะครับรวมถึงระบบควบคุมความบันเทิงหรือว่า Entertainment นั่นเองครับหน้าจอนี้นี่ที่เราเห็นนะครับสามารถที่จะปรับองศาได้ด้วยนะครับด้วยความสูงหรือว่าสรีระของแต่ละคนเนี่ยอาจจะไม่เท่ากันนะครับ Screen Angle ตรงนี้สามารถที่จะปรับได้นะครับผ่านหน้าจอตรงนี้เลยครับ นอกจากนี้นะครับข้อมูลบนหน้าจอ Pivi Pro ตรงนี้นะครับก็ยังบอกในเรื่องของพลังงานไฟฟ้าด้วยนะครับตอนนี้เนี่ยแบตเตอรี่ผมมีอยู่ประมาณ 50 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับก็จะบอกว่า range ระยะทางนะครับที่วิ่งด้วยพลังงานไฟฟ้าเพียวๆเนี่ยจะวิ่งได้อีกกี่กิโลเมตรนะครับหรือว่า EV range นั่นเองถ้าชาร์จได้เต็มที่ 100% เลยเนี่ยด้วยสเปคของตัวรถเคลมไว้ที่ 55 กิโลเมตรนะครับตอนนี้เหลือประมาณครึ่งหนึ่งก็จะวิ่งได้ 20 กว่ากิโลเมตรนั่นเองครับเราสามารถที่จะควบคุมนะครับ flow ของพลังงานได้นะครับสามารถที่จะดูได้ตลอดเวลาว่าตอนนี้เนี่ยเป็นโหมดการขับขี่อะไรอยู่นะครับด้วย default ถ้าเกิดเรา start รถมาเนี่ยจะเป็นโหมด Hybrid นะครับมี 3 โหมดด้วยกันครับเราสามารถเลือกเป็นโหมด EV นะครับจากหน้าจอด้านล่างตรงนี้ครับก็จะเป็นการบังคับนะครับให้รถเนี่ยใช้พลังงานจากแบตเตอรี่ไฟฟ้าเพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะครับยกเว้นมีการกระแทกคันเร่งลงไปเพื่อจะเร่งแซงเนี่ยเครื่องยนต์ก็จะติดขึ้นนะครับเพื่อที่เราจะได้มีกำลังมากพอในการที่จะเร่งแซงนั่นเองครับกับอีกโหมดหนึ่งเรียกว่าโหมด Save นะครับโหมดนี้จะเป็นการล็อกปริมาณแบตเตอรี่ที่มีอยู่นะครับไม่ว่าเราจะมีอยู่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับอย่างเช่นตอนนี้มีประมาณ 50 นะครับก็จะล็อกที่ 50% นี้ไว้เลยนะครับพละกำลังทั้งหมดที่ใช้ในการขับขี่เนี่ยจะมาจากเครื่องยนต์สันดาปหรือว่ามาจากน้ำมันเชื้อเพลิงเท่านั้นนะครับหลังจากที่เราโฮพลังงานตรงนี้ไว้เนี่ยเพื่อที่จะใช้งานในเมืองต่อในภายหลังนะครับพอเข้าเมืองปุ๊บก็อาจจะสวิตช์จากโหมด Save เข้ามาในโหมด EV นะครับเราจะได้มั่นใจนะครับว่าเรายังมีกำลังไฟฟ้ามากพอที่จะวิ่งแบบไร้มลพิษในเมืองนั่นเองครับหน้าจอที่ interface สวยงามนี้นะครับยังบอกในแง่ของการขับขี่ทั้ง on road แล้วก็ off road ได้ด้วยนะครับที่เป็นเอกลักษณ์ของรถยนต์แบรนด์นี้อยู่แล้วครับถ้าเกิดเราแตะเข้าไปในหน้าจอ Slope Assist ตรงนี้เนี่ยหน้าจอจะบอกข้อมูลเราทั้งหมดเลยนะครับว่าตอนนี้รถของเราเนี่ยเอียงอยู่ด้านไหนนะครับทำมุมกี่องศาอยู่นะครับเพื่อที่เราจะได้เป็นข้อมูลประกอบในการขับขี่ off road นั่นเองนะครับใช่แล้วครับพอพูดถึง off road เนี่ยคันนี้เป็นระบบขับเคลื่อน4ล้ออัจฉริยะนะครับหรือว่า 4x4i ครับนอกจากที่จะบอกข้อมูลต่างๆเหล่านี้ได้แล้วเนี่ยอีกส่วนหนึ่งนะครับที่แฟนๆแบรนด์นี้ชื่นชอบมากๆก็คือ Weight Sensing นั่นเองนะครับ Weight Sensing ตรงนี้เนี่ยจะบอกได้นะครับว่ารถคันนี้เนี่ยกำลังลุยน้ำอยู่ที่ระดับความสูงของน้ำเนี่ยเท่าไหร่นะครับสูงเป็นสัดส่วนเท่าไหร่ของตัวรถแล้วนะครับก็จะมี limit คอยบอกเราอยู่นะครับว่าถ้าแนะนำเนี่ยก็คือไม่ควรที่จะลุยเกินกว่าความสูง 50 เซนติเมตรนะครับหรือว่าครึ่งเมตรนั่นเองครึ่งเมตรนี่ก็จะเลยครึ่งล้อมานิดนึงนะครับถ้าเกิดรถของเราลุยน้ำอยู่เนี่ยหน้าจอเนี่ยจะบอกเป็นกราฟิกที่เห็นได้อย่างชัดเจนทีเดียวครับ ระบบหน้าจอที่ติดมาให้กับตัวรถเนี่ยมีแผนที่นำทางที่รองรับกับท้องถนนในประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยนะครับสามารถที่จะค้นหาพิกัดค้นหาตำแหน่งนำทางต่างๆได้เลยนะครับถ้าเกิดเราใช้แผนที่ของตัวรถเนี่ยเราสามารถที่จะเลือกนะครับเอาข้อมูลแผนที่หรือว่าข้อมูลการนำทางมาแสดงผลที่หน้าปัดดิจิตอลหลังพวงมาลัยตรงนี้ได้ด้วยนะครับซึ่งก็ปรับแต่งได้หลากหลายอย่างเลยนะครับจะมาโชว์เฉพาะตรงกลางหรือว่าจะโชว์เป็นแผนที่ใหญ่ๆทั้งจอบริเวณนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับแต่ถ้าเกิดใครไม่ถนัดนะครับที่จะใช้ระบบแผนที่ที่ติดมากับตัวรถที่อาจจะคีย์ชื่อสถานที่ต่างๆค่อนข้างยากนะครับคว้าโทรศัพท์ของเรามาเลยนะครับใช้ระบบไหนอยู่ก็ตามนะครับเสียบสาย USB เข้ากับตัวรถนะครับอย่างเช่นถ้าเกิดเป็น iPhone นะครับเสียบเข้ามาปุ๊บเนี่ยตัวรถก็จะรองรับกับ Apple CarPlay เราสามารถที่จะเลือกใช้ CarPlay ได้เช่นเดียวกันเป็นตัวเลือกเลยนะครับ ข้อมูลต่างๆที่อยู่ใน iPhone ของเรานะครับ ตัว Contact List ของเรานะครับ แผนที่นำทางหรือว่าระบบเพลงเราจะใช้ Apple Music ใช้ Spotify นะครับ เอามาโชว์ เอามาเล่นกับลำโพงของตัวรถ รวมถึงหน้าจอทัชสกรีนตรงนี้ได้เลยทันทีครับ ถ้าเกิดใครใช้ Android เสียบสายนะครับรองรับ Android Auto เช่นเดียวกันกับรถคันนี้ครับ ครบถ้วนมากๆ ถัดมาจากหน้าจอ Pivi Pro ตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นหน้าจออีก 1 ชุดนะครับที่อยู่บริเวณปุ่มปรับแอร์ครับ ตรงนี้เป็นหน้าจอดิจิตอลทัชสกรีนเช่นเดียวกันนะครับ นอกจากการปรับเปลี่ยนโหมดนะครับในเรื่องของพลังงานไฟฟ้านะครับหรือว่าจะใช้พลังงานเชื้อเพลิงนะครับที่ปรับเปลี่ยนได้ 3 โหมดแล้วนะครับคันนี้เนี่ยก็ขึ้นชื่อนะครับว่ารองรับทั้ง on road แล้วก็ off road นะครับเราสามารถเลือก terrain นะครับหรือว่าเลือกพื้นผิวที่เรากำลังจะเอารถคันนี้ไปลุยได้ด้วยนะครับถ้าเกิดใครสตาร์ทรถมาไม่ได้คิดอะไรมากเนี่ยมันจะอยู่ในโหมด auto อยู่แล้วนะครับจริงๆก็ไม่ต้องปรับเปลี่ยนอะไรก็สามารถขับขี่ได้ตามปกติครับแต่ว่ามันก็จะมีโหมดในการลุยโดยเฉพาะนะครับสมมติว่าลง gravel นะครับหรือว่าพื้นที่เป็นกรวดหินดินต่างๆ หรือว่าหิมะซึ่งเมืองไทยไม่มีแน่นอนนะครับก็สามารถที่จะเลือกในโหมด grass gravel snow ตรงนี้ได้นะครับหรือถ้าเกิดเราต้องการที่จะลุยดินโคลนเลยนะครับก็สามารถที่จะเลือกโหมด mud ruts นะครับตัวรถเนี่ยก็จะปรับเปลี่ยนนะครับกับพละกำลังต่างๆ ในการที่จะออกตัวในพื้นผิวที่ลื่นไถลแบบนั้นได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับหรือถ้าเกิดมีโอกาสที่จะวิ่งบนพื้นทรายเลยเนี่ยก็จะมีโหมด sand program โดยเฉพาะนะครับให้เราเลือกครับอย่างไรก็ตามครับถ้าเกิดขับขี่ในชีวิตประจำวันนะครับซึ่งผมคิดว่าลูกค้าส่วนมากของ Evoque เนี่ยก็คงไม่ได้เอาไปใช้สมบุกสมบันสักเท่าไหร่นะครับก็ทิ้งมันในโหมด auto ได้เลยครับ นอกจากนี้นะครับการปรับแอร์ของรถคันนี้เนี่ยแม้ว่าจะเป็นหน้าจอดิจิตอลแล้วนะครับแต่เขาก็ผสมความอนาล็อกในการที่จะหมุนปรับแอร์ได้ง่ายๆนะครับมามีวงแหวนให้เราหมุนเลือกปรับอุณหภูมิแอร์ได้อย่างรวดเร็วนะครับแยกอุณหภูมิของผู้โดยสารกับคนขับขี่นะครับออกจากกันอย่างชัดเจนนะครับเป็นแอร์2โซนครับก็เลือกปรับได้ตามใจชอบนะครับความแรงของพัดลมเช่นเดียวกันนะครับไม่ต้องมากดบวกลบให้วุ่นวายแต่อย่างใดนะครับแต่ว่าจะเลือกพัดลมนะครับแล้วก็หมุนปุ่มตรงนี้ได้เลยครับ ก็เลือกปรับได้อย่างรวดเร็วครับ เป็นการผสมเอาระบบดิจิตอลกับอนาล็อกที่เราคุ้นเคยกันนะครับให้เรายังสามารถใช้งานได้อย่างง่ายดายอยู่ครับถัดมาคอนโซลกลางตรงนี้เนี่ยมีความเรียบร้อยอย่างมากนะครับมีช่องวางแก้วขนาดใหญ่ 2 ใบตรงนี้นะครับรวมถึงที่พักแขนนะครับที่ดูเหมือนจะเนี่ยครับเป็นแค่ช่องเปิดของธรรมดาทั่วๆไปแต่ความจริงแล้วเนี่ยเขาออกแบบให้เลื่อนออกมาด้านหน้าอย่างนี้ได้ด้วยแยกฝั่งซ้ายขวาเลยนะครับกรณีที่เราขับขี่นะครับระยะทางไกลหน่อยแล้วก็อยากจะพักแขนลงมาเนี่ยก็ยังมีตัวเลือกนะครับที่เราสามารถที่จะขับขี่ได้อย่างสบายด้วยครับออปชันต่างๆนะครับที่ทาง Range Rover ให้มากับ Evoque SE แม้ว่าจะเป็นรุ่นเริ่มต้นตัวนี้ถือว่าให้มาเต็มมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นหน้าจอต่างๆแพรวๆเต็มไปหมดนะครับพวงมาลัยนี้ปรับได้ด้วยระบบไฟฟ้านะครับแล้วก็ multifunction มากๆนะครับปุ่มต่างๆที่เราเห็นบนพวงมาลัยเนี่ยเหมือนจะเป็นปุ่มที่แตะสัมผัสแต่ความจริงแล้วเป็นปุ่ม Physical Button ทั้งหมดเลยนะครับก็คือจะเป็นปุ่มที่เราจะต้องกดลงไปจริงๆเท่านั้นนะครับลดโอกาสนะครับผิดพลาดที่เราแบบเผลอเอามือไปแตะแล้วก็จะเข้าเมนูต่างๆนะครับเพราะว่าปุ่มต่างๆเหล่านี้เป็นปุ่มจริงนะครับที่ต้องกดแตะเข้าไปนะครับ เรียกว่าใช้งานได้ครบถ้วนมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการปรับเรื่องของโหมดความบันเทิงต่างๆการรับสายโทรศัพท์นะครับรวมถึงระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่นะครับที่บริเวณแป้นด้านขวาตรงนี้เป็น Adaptive Cruise Control นะครับมีระบบรักษารถที่อยู่ในเลนครับที่เดี๋ยวผมพาคันนี้ออกไปขับพร้อมๆกันครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับที่เพิ่มความหรูหราโอ่อ่าให้กับห้องโดยสาร Evoque SE คันนี้นะครับก็คือบริเวณหลังคา Glass Roof นั่นเองนะครับที่เราสามารถเปิดรับวิวได้กว้างมากๆนะครับนี่เป็นกระจกชิ้นใหญ่นะครับที่คลุมหลังคาตั้งแต่ผู้โดยสารด้านหน้าตรงนี้ไปจนถึงผู้โดยสารแถวหลังเลยนะครับก็ในวันที่อากาศไม่ได้ร้อนมากจนเกินไปนะครับเปิดอย่างนี้เนี่ยให้ความโปร่งกับห้องโดยสารมากๆครับ ก่อนจะออกไปขับเนี่ยผมพามาดูความอเนกประสงค์ของผู้โดยสารแถวหลังกันก่อนนะครับขึ้นชื่อว่าเป็นรถ SUV เนี่ยต้องอเนกประสงค์แล้วก็พากันไปเดินทางได้ทั้งครอบครัวเลยนะครับข้างหลังเนี่ยคุณผู้ชมน่าจะเห็นแล้วนะครับว่า space เยอะมากๆเลยนะครับ knee room นะครับ head room ต่างๆเนี่ยเหลือเฟือนะครับรวมถึงเป็นตำแหน่งเบาะที่นั่งได้อย่างสบายด้วยนะครับถ้าเกิดไม่ได้นั่งกัน3คนนะครับนั่งกันซ้ายขวาเนี่ยสามารถที่จะดึงที่วางแขนตรงกลางลงมาได้นะครับทำหน้าที่เป็นที่ใส่แก้วด้วยนะครับหรือถ้าเกิดนั่งกันเต็มๆทั้ง3คนเนี่ยก็มี seat belt สำหรับผู้โดยสารคนกลางมาให้นะครับด้านหลังตรงนี้สามารถที่จะปรับความสูงของพนักได้นะครับจะได้เข้ากับสรีระของแต่ละคนได้นั่นเองครับและผู้โดยสารแถวหลังนะครับก็มีแอร์นะครับแยกโซนเป็นของตัวเองเช่นเดียวกันนะครับสามารถที่จะปรับความแรงพัดลมต่างๆนะครับแยกซ้ายขวาตรงนี้ได้เลย ที่น่าเสียดายนิดเดียวนะครับก็คือไม่มีช่องเสียบชาร์จ USB นะครับให้กับผู้โดยสารแถวหลังนะครับแต่ว่ามีช่องจุดบุหรี่ 12 โวลต์นะครับมาให้ 1 ช่องครับก็อาจจะต้องไปหาหัวแปลงมาเสียบเพิ่มเอาเองตรงนี้ครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับที่ผมอยากพูดถึงก็คือที่บริเวณประตูทั้ง 4 บานของรถคันนี้เนี่ยเขามีเซ็นเซอร์คอยตรวจจับด้วยนะครับตรวจจับอะไรครับตรวจจับว่ามี traffic มาจากด้านหลังที่เราอาจจะมองไม่เห็นหรือเปล่านะครับอย่างเช่นอาจจะมีมอเตอร์ไซค์กำลังแทรกขึ้นมานะครับถ้าเกิดเราเปิดประตูออกไปก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้นะครับเซ็นเซอร์ตัวนี้เนี่ยจะคอยบอกเรานะครับจะมีไฟเซ็นเซอร์นะครับที่อยู่ใกล้ๆกับมือจับประตูทั้ง 4 บานเลยนะครับเราเปิดประตูออกไปนิดนึงเนี่ยจะเห็นว่าเซ็นเซอร์ตรงนี้เนี่ยจะมีไฟปรากฏขึ้นนะครับติดขึ้นอย่างนี้ครับถ้าเกิดไม่สามารถเปิดได้เนี่ยก็จะมีไฟกระพริบแจ้งเตือนนะครับก็เพื่อป้องกันอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับรถของเรารวมถึงเพื่อนร่วมทางของเราด้วยครับ เรามาทดลองขับนะครับตัว Range Rover Evoque SE ที่เป็นเครื่อง Plug-in Hybrid ตัวนี้กันนะครับตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่ามีพลังงานมาจาก 2 ส่วนนะครับก็คือเครื่องยนต์สันดาปนะครับเขาใช้เครื่องยนต์เพียงแค่ 1.5 ลิตร 3 สูบเท่านั้นเองนะครับที่เป็นเครื่องยนต์เบนซินครับมารวมกับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับที่มีพละกำลังสูงสุดที่ 80 กิโลวัตต์นะครับรวมกันแล้วเนี่ยให้พละกำลังสูงสุดได้ที่ 309 แรงม้านะครับแต่ว่าตัวเลขแรงบิดน่าสนใจมากนะครับคันนี้แรงบิดสูงสุดได้ที่ 540 นิวตันเมตรครับนั่นก็คือจังหวะที่เราเร่งแซงหรือว่าต้องการที่จะทะยานไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วเนี่ยให้การตอบสนองได้อย่างฉับไวอย่างแน่นอนนะครับ Feeling ที่ผมได้รับนะครับจากตัว Evoque SE คันนี้เนี่ยก็คือเรื่องของความสบายครับที่ทาง Range Rover เนี่ยปรับให้มันสบายนุ่มมากกว่า Evoque รุ่นก่อนหน้าอย่างเห็นได้ชัดมากๆเลยนะครับเข้าใจว่าทาง Range Rover เองเนี่ยก็รับ feedback นะครับจากลูกค้า Evoque ใน generation ก่อนนะครับว่าคนที่ใช้รถในกลุ่มนี้เนี่ยมีการเดินทางที่มีระยะทางพอสมควรครับดังนั้นความสบายจึงเป็นเรื่องสำคัญนะครับช่วงล่างคันนี้เซ็ตมานุ่มสบายจริงๆนะครับทำให้เรารู้สึกว่าเราสามารถขับคันนี้ได้ในระยะทางไกลๆโดยที่ไม่เหนื่อยล้าครับ ทีนี้มาถึงเรื่องพลังงานไฮบริดกันบ้างนะครับอย่างที่เล่าให้ฟังนะครับว่ารถคันนี้เนี่ยใช้พลังงานจาก 2 ส่วนนะครับก็คือเครื่องยนต์สันดาปบวกกับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับทีนี้ช่วงเวลาไหนครับที่รถเนี่ยจะใช้น้ำมันแล้วก็ช่วงเวลาไหนที่รถจะใช้แบตเตอรี่นะครับอันนี้ตัวรถจะเป็นตัวคำนวณให้เราทั้งหมดเลยถ้าเกิดเราอยู่ในโหมดไฮบริดนะครับก็คือโหมดแรกที่เราสตาร์ทรถมาครับโดยที่มันจะคำนวณจากหลายอย่างมากๆนะครับว่าตอนนั้นเนี่ยมีอัตราการเร่งแซงอยู่หรือเปล่านะครับโดยที่ความเร็วอาจจะเป็นปัจจัยเพียงแค่ส่วนหนึ่งนะครับตอนนี้ผมใช้ความเร็วอยู่ 81 82 กิโลเมตรต่อชั่วโมงยังคงใช้พลังงานไฟฟ้าอยู่เลยนะครับตอนนี้เครื่องยนต์ไม่ได้ติดนะครับจะเห็นว่ารอบเนี่ยเป็นศูนย์อยู่เลยนะครับตอนนี้ก็คือใช้พลังงานจากแบตเตอรี่ไฟฟ้าครับแต่ถ้าเกิดเราต้องการที่จะเร่งแซงนะครับก็คือตัวรถเนี่ยต้องการพละกำลังที่มากขึ้นนะครับเรากดคันเร่งลงนะครับกระแทกลงมาสักเล็กน้อยเนี่ยเครื่องยนต์ก็จะติดขึ้นนะครับเพื่อมาช่วยนะครับเสริมกำลังครับให้รถคันนี้มีพละกำลังมากเพียงพอนั่นเองครับแล้วก็หลังจากนั้นนะครับถ้าเกิดเป็นช่วงที่ cruising แล้วนะครับอาจจะไม่ได้แตะคันเร่งมากมายนักเนี่ยเครื่องยนต์ก็จะสวิตช์กลับมาใช้พลังงานจากแบตเตอรี่อีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อความประหยัดที่มากขึ้นนั่นเองครับอันนี้ก็จะค่อนข้างใกล้เคียงกันกับคอนเซปต์ของรถยนต์ plug-in hybrid ทั่วๆไปในตลาดนะครับแต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือคันนี้เนี่ยแบตเตอรี่ใหญ่มากพอนะครับที่เราสามารถจะวิ่งด้วยพลังงานไฟฟ้าเพียวๆได้ไกลถึง 55 กิโลเมตรครับถือว่าเป็นหนึ่งในรถ plug-in hybrid นะครับที่วิ่งด้วยไฟฟ้าเพียวๆได้ไกลพอสมควรเลยครับ สำหรับระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่นะครับคันนี้เนี่ยแม้ว่าจะเป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับ 3.999 ล้านบาทเนี่ยยังคงมีตัว Adaptive Cruise Control มาให้นะครับเราสามารถที่จะเปิดการทำงานได้นะครับที่บริเวณพวงมาลัย Multifunction ที่แป้นขวาตรงนี้นะครับรวมถึงมี Lane Keeping Assist ให้เราด้วยนะครับจะมีการสั่นเตือนนะครับเวลาที่รถเนี่ยจะออกนอกเลนครับใช้ได้ดีมากๆในตอนที่เราขับรถทางไกลนะครับแล้วก็อาจจะมีเผลอหลับในไปบ้างหรือว่าอาจจะไม่ได้มีสมาธิกับท้องถนน 100% นะครับอย่างเช่นตอนนี้เราเปิดตัว Lane Keeping Assist นะครับถ้าเกิดมันสามารถจับเส้นถนนได้เนี่ยในหน้าปัดหลังพวงมาลัยก็จะเห็นว่าเส้นซ้ายขวาของตัวรถเนี่ยเป็นสีเขียวนะครับถ้าเกิดเรามีการเอนรถออกนอกเลนนะครับอย่างไม่ได้ตั้งใจนะครับไปทางซ้ายเนี่ยพวงมาลัยก็จะดึงกลับเบาๆนะครับให้รถเนี่ยกลับมาอยู่ในเลนได้อีกครั้งหนึ่งนั่นเองครับ ตอนนี้ผมล็อกความเร็วนะครับอยู่ที่ 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับก็เท้าเราก็ไม่ต้องกดคันเร่งเลยนะครับตอนนี้เนี่ยมันเป็น adaptive ด้วยก็คือมันแปรผันตามความเร็วของรถคันข้างหน้านะครับถ้าเกิดรถคันข้างหน้าเราเนี่ยช้ากว่า 90 คันนี้ก็จะชะลอตามมาให้นะครับสามารถที่จะตั้งค่าได้ด้วยนะครับว่าเราต้องการให้ระยะห่างจากรถเราเนี่ยกับคันข้างหน้าเนี่ยอยู่ที่ระยะประมาณเท่าไหร่นะครับถ้าเกิดไม่ค่อยมั่นใจกับระบบมากนะครับอาจจะแบบไม่ค่อยคุ้นเคยกับเทคโนโลยีนี้ก็อาจจะตั้งให้ห่างหน่อยนะครับแต่คนที่คุ้นเคยแล้วเนี่ยสามารถตั้งให้รถคันนี้เนี่ยค่อนข้างชิดกับคันข้างหน้าได้เหมือนกันนะครับก็จะเป็นธรรมชาติมากขึ้นนะครับในการขับขี่ระยะทางไกลครับ อีกฟีเจอร์หนึ่งนะครับที่รถคันนี้ให้มานะครับในกรณีที่เราโดยสารกันไปทั้งครอบครัวนะครับอาจจะไปกัน 5 คนเลยข้างหลังนั่งกันเต็มๆ3ที่นั่งเนี่ยศีรษะของผู้โดยสารแถวหลังเนี่ยอาจจะมาบังตัวกระจกมองหลังได้นะครับเขามีสิ่งนี้ครับเราสามารถที่จะตบปุ๊บเนี่ยกลายเป็นกล้องนะครับเป็นภาพจากกล้องโดยที่กล้องเนี่ยเขาซ่อนเอาไว้อยู่บนครีบที่อยู่บนหลังคารถคันนี้ได้อย่างแนบเนียนมากๆนะครับเท่ากับว่าหมดปัญหาไปเลยนะครับว่าถ้าเกิดมีผู้โดยสารนั่งเต็มๆแถวหลังเนี่ยจะมาบดบังทัศนวิสัยหรือความปลอดภัยของคนขับนะครับใช้กล้องแทนไปเลยแล้วกล้องเนี่ยก็ความสว่างสูงความละเอียดสูงนะครับแล้วก็เรียลไทม์มากๆใช้แทนกันได้เลยครับ มาดูตัวเลขพละกำลังกันบ้างนะครับหลายคนนะครับเห็นตัวเลขว่าโหคันนี้ใช้เครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ลิตร 3 สูบเท่านั้นเองนะครับมาบวกกับมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยแรงหรือเปล่าต้องบอกว่าไม่ธรรมดานะครับเพราะว่ารวมกันแล้วเนี่ย309 แรงม้าครับแรงบิด 540 นิวตันเมตรครับผมใช้ความเร็วอยู่ประมาณ 60 นะครับตอนนี้ครับถ้าเกิดเราต้องการความเร็วเนี่ยกดออกไปเนี่ยพุ่งเหมือนกันนะครับเนี่ยครับ แรงสั่งได้เหมือนกันครับ เพราะฉะนั้นเรื่องความแรงเนี่ยไม่ใช่ปัญหาแต่อย่างใดครับ คุณผู้ชมครับและนี่ก็คือ Range Rover Evoque SE นะครับที่เปิดตัวมาพร้อมกับขุมพลัง Plug-in Hybrid ในราคาที่เข้าถึงได้ง่ายกว่าเดิมนะครับสำหรับ Range Rover Evoque SE คันนี้เนี่ยราคาเริ่มต้นที่ 3,999,000 บาทนะครับและยังมีรุ่นท็อปนะครับที่เป็นชุดแต่ง R Dynamic นะครับเปิดตัวในราคา 4,499,000 บาทนะครับถือว่าเป็นราคาที่เข้าถึงได้ง่ายกว่าเดิมนะครับออปชั่นเต็มเปี่ยมกว่าเดิมแล้วก็พละกำลังเนี่ยน่าสนใจมากกว่าเดิมอย่างยิ่งเลยนะครับทาง Land Rover ประเทศไทยนะครับมีสิ่งที่เรียกว่า Land Rover Care นะครับติดมาให้พร้อมกับรถยนต์ในราคานี้เลยด้วยนะครับยาวนานถึง 5 ปีครับประกอบด้วยการรับประกันคุณภาพตัวรถนาน 5 ปีนะครับซ่อมบำรุงฟรี 5 ปีนะครับแล้วก็บริการช่วยเหลือฉุกเฉินบนท้องถนนตลอด 24 ชั่วโมง ยาวนานอีก 5 ปีด้วยกันเรียกได้ว่าคุ้มค่ามากๆนะครับคุณผู้ชมที่สนใจนะครับสามารถติดต่อขอชมรถคันจริงรวมถึงขอทดลองขับได้นะครับที่โชว์รูม Jaguar Land Rover สาขาพระราม 4 นะครับรวมถึงสาขาสยามพารากอนได้ด้วยนะครับหรือว่าจะจอง Booking ออนไลน์นะครับเพื่อติดต่อขอทดลองขับนะครับได้ทางเว็บไซต์ www.landrover.co.th ด้วยครับ นอกจากนัดหมายทดลองขับในเว็บไซต์ได้แล้วนะครับเราสามารถเข้าไปเพื่อออกแบบรถยนต์หรือว่า Build Your Own ครับโดยเลือกรุ่นรถยนต์เลือกเครื่องยนต์ที่เราต้องการและเลือกอุปกรณ์เสริมอย่างชัดเจนเลยนะครับผ่านโปรแกรมจำลองภาพเสมือนจริงออนไลน์หรือถ้าเกิดคุณผู้ชมต้องการเลือกซื้อรถยนต์ในสต็อกทางเว็บไซต์ก็จะมีเมนู Find and Buy สามารถเข้าเว็บไซต์แล้วก็กดเลือกซื้อได้เลยครับ ผมอู spin9 ครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ